ครับสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะฮะเซลล์ต้นจะพาทุกท่านมาดูภายในของเจ้าตัว ZP คันนี้นะคุณผู้ชมต้องบอกว่า FC เนี่ยถามถึงกันมาเยอะมากๆนะสำหรับตัว ZP ว่าออปชั่นเป็นยังไงภายในเป็นยังไงนะครับแต่ว่าผมก็เคยทำคลิปลงไปแล้วนะแต่บางทีอาจจะแบบว่าอาจจะไม่ได้เจาะลึกภายในแบบละเอียดทุกรูขุมขนนะฮะวันนี้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูภายในกันว่ามีเขาเรียกว่าอะไรสิ่งอำนวยความสะดวกสบายนะสิ่งของต่างๆที่วางแก้วนงแก้วน้ำนะ อะไรมาให้ยังไงเราบ้างแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปเปิดหลังเบาะด้วยเพราะว่ามีลูกค้าหลายท่านนะคะออกรถไปแล้วถามว่า เครื่องมือแม่แรงอยู่ตรงไหนหาไม่เจอสำหรับรถ4ประตูนะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูไปฮะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันก่อนเลยสำหรับเจ้าตัว ZP นะคุณผู้ชมลักษณะกุญแจก็จะเป็นแบบนี้นะฮะผมไม่มีกดปุ่มสตาร์ทจากด้านนอกรถนะครับถ้ากดปุ่มสตาร์ทจากด้านนอกรถจะมีเฉพาะเกรดตัว M เท่านั้นฉะนั้น ZP จะมีแค่ตัวล็อกกับปลดล็อก แต่ประตูนะครับเป็นระบบ keyless นะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะล็อก หรือปลดล็อกแบบนี้ที่ตัวปุ่มกดได้เลยอ่ะผมปลดล็อกแล้ว นะครับ อันดับแรกครับเรามาดูที่แผงประตูกันก่อนเลยนะคุณผู้ชมสำหรับเจ้าตัว ZP เนี่ย แผงประตูนะครับก็จะเป็นวัสดุบุนุ่มหุ้มหนังมาให้แบบนี้ นะครับผม ซึ่งจะสะดวกสบายนะครับแล้วก็นั่งสบายมากขึ้นเพราะเวลาเท้าแขนเนี่ยมันจะนุ่มนะครับจะนุ่มกระชับนะแล้วก็ดูแลง่ายนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับขึ้นลงทั้ง4บานออโต้ให้ฝั่งคนขับบานเดียวนะครับอีก3บานที่เหลือฝั่งคนนั่งกับข้างหลังเนี่ยจะยังไม่ออโต้นะครับ ตัวล็อกปลดล็อกประตูนะครับตัวล็อกกระจกไฟฟ้าไม่ให้ขึ้นลงนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวพับไฟฟ้าที่มาพร้อมกับการปรับกระจกมองข้างไฟฟ้าได้นะคุณผู้ชม นะครับก็สำหรับถือว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าที่อำนวยความสะดวกสบายนี้ก็คือครบเลยนะฮะในเรื่องของการใช้งานพวกไฟฟ้าเนาะ ส่วนที่วางขวดน้ำนะครับตัวนี้นะฮะจะมีขนาดที่ใหญ่มากนะครับวางได้ถึงขวดลิตรเลยนะคุณผู้ชมสำหรับใครที่ช่วงนี้นะโควิดนะไม่อยาก แวะเซเว่นบ่อยนะครับซื้อทีเดียวให้จบก็ซื้อขวดลิตรมาเลยวางได้แล้วนะฮะการตกแต่งสีสันก็จะประมาณนี้นะครับในเรื่องของตัวเบาะนะครับตัว ZP เนี่ยความสะดวกสบายเนี่ยถือว่าดีมาเลยนะสำหรับโรงงานที่ให้มาแบบนี้นะก็คือตัวนี้จะเป็นตัวปรับ เบาะไฟฟ้าเนี่ยก็คือสามารถที่จะเลื่อนหน้าถอยหลังเดี๋ยวผมขอเอาอันนี้ออกก่อน มันติดอะไรก็ไม่รู้เนี่ยพยายามปลด ตั้งแต่ต้นคลิปแล้ว อ่ะมานะครับสำหรับตัวเบาะนะวิธีปรับก็เลื่อนหน้าถอยหลัง นะครับกดตัวเบาะลงได้นะครับแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ที่เป็นตัวที่ วางใต้หัวเข่าอะครับตรงข้อพับอะสามารถที่จะยกขึ้น กดลงได้นะครับฉะนั้นสรีระในการนั่งเนี่ยสามารถจะ ปรับได้หลายรูปแบบและทำให้ครอบคลุมมากขึ้นนะครับในการนั่งเนาะ ส่วนตัวเบาะนะครับจะเป็นเบาะหนังคูแม็กนะครับซึ่งเบาะหนังตัวนี้วัสดุหนังเนี่ยจะสามารถระบายความร้อนได้ดีกว่าหนังทั่วไปนะครับ ก็คือมีความเย็นกว่าแหละนะหรือว่าถ้าร้อนก็ร้อนเหมือนกันแต่ว่าอาจจะไม่ร้อนเท่าเบาะหนังทั่วๆไปแล้วก็คลายความร้อนได้ดีกว่านะครับ สำหรับตัว ZP นะคุณผู้ชม มีให้เลือกทั้ง2เกียร์เกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดานะครับคันวันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับนี่นะ ฝาถังน้ำมันนะครับเปิดตรงนี้ฝากระโปรงเปิดตรงนี้นะครับ ไฟหน้านะครับปรับสูงต่ำได้นะครับตัวนี้จะมีระบบป้องกันการลื่นไถลระบบป้องกันออกตัวล้อฟรีมาให้นะครับสำหรับตัว ZP เนาะเดี๋ยวผมขึ้นไปด้านบน เดี๋ยวสตาร์ทให้ดู พวงมาลัยของเขานะคุณผู้ชมสำหรับเจ้าตัว ZP เนี่ย จะเป็นพวงมาลัย หุ้มหนัง นี่หุ้มหนังมาให้แบบนี้เลยแล้วก็เดินด้ายสีขาวมา จับกระชับมือสวยงามนะครับ มีระบบ Cruise Control มาให้นะครับแล้วก็ฟังก์ชันในการปรับตั้งค่าหน้าปัด MID หรือหน้าจอ MID ครับ ตัว ZP เนี่ยเราสามารถปรับได้ที่พวงมาลัยเลยนะครับเนี่ย ว่าจะดูโหมดอะไร trip A trip B นะครับ การสิ้นเปลืองน้ำมันขณะขับขี่ ทิศเหนือทิศใต้ก็คืออันนี้คือเป็นทิศทางที่เราจะวิ่งไปว่าตอนนี้หน้ารถเราหันหน้าไปทางไหนนะครับ นี่แล้วก็มีโหมดเล่นเพลงให้ดูตรงนี้ว่าตอนนี้เราเล่นอยู่ในโหมดอะไรเพราะว่า เราสามารถควบคุมวิทยุที่พวงมาลัยนะฮะที่ตัว ตรงนี้ได้เลยนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับเลื่อนเมนูเพลงอะไรต่างๆที่ตรงนี้ได้เลยนะครับหน้าจอก็จะดูได้ประมาณนี้ครับก็คือครอบคลุมดูได้หมดนะครับแล้วก็มีบอกด้วยว่า เข็มขัดล้องจากด้านไหนประตูไม่สนิทอะไรเงี้ยมีบอกหมดนะครับ คอนโซลนะครับการตกแต่งตรงนี้นะครับจะเป็นสีดำนะครับบุนุ่มเหมือนกันเป็นหนังนะแล้วก็เดินด้ายตัดสีขาวมาให้นะครับคุณผู้ชม นี่เห็นไหมเกะใส่ของด้านบนนะครับไฟฉุกเฉิน นะครับอันนี้ก็สามารถที่จะใส่พระหรือเอกสารได้นะครับ ส่วนตรงนี้เมื่อกี้ที่ผมลืมบอกไปตรงนี้จะมีที่วางแก้วน้ำให้ นะครับฉะนั้นเวลาที่วางแก้วน้ำแล้วแอร์โดนเนี่ยก็จะช่วยให้เย็นด้วยนะใช้ได้นะคุณผู้ชม การปัดไฟนะครับก็จะมีไฟหรี่ไฟต่ำผลักออกไฟสูงเปิดปิดไฟตัดหมอกอยู่ตรงนี้ นะครับส่วนตัว ที่ปัดน้ำฝนนะครับก็จะสามารถที่จะปัดแล้วก็หน่วงเวลาความเร็วได้อีกนะครับแต่ทีที่2ที่3เนี่ยที่เป็น โหมดของ Low High เนี่ยก็คือจะปรับไม่ได้แล้วนะครับจะปรับได้ใน1โหมดแรกวิธีฉีดน้ำก็ดึงก้านปัดเข้าหาตัวครับ นี่เห็นไหมเนี่ยผมถึงบอกว่า เจ้าตัว ZP เวลาวิ่งไปน้ำมันไม่ฟุ้งกระจายนะเพราะเวลาฉีดอ่ะเห็นไหมมันอยู่ตรงก้านปัดปุ๊บ นี่ฉีดมันก็ปัดขึ้นมามันจะไม่ค่อยฟุ้งกระจายเหมือนที่เป็นตัวฉีดอยู่แถวฝากระโปรงนะครับ หน้าจอนะครับคุณผู้ชมตัวนี้จะเป็นหน้าจอ9นิ้วนะครับที่มีระบบแผนที่นำทางในตัวนี่ นะครับแผนที่นำทางเนี่ยมีโหมดเล่นเพลงต่างๆนะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธ วิทยุอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับเวลาแบ่งหน้าจอดู2เมนูก็ดูได้นี่ ผมเปิดให้ดูนี่เห็นไหม เราจะเอาเครื่องเสียงโหมดหนึ่งนะครับแผนที่โหมดหนึ่งไว้ดูเวลาขับขี่แบบนี้ก็ได้นะครับก็จะใช้งานได้ครอบคลุมสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับรุ่นนี้นะครับเป็นปุ่มสตาร์ทมาแล้วนะครับฉะนั้นเวลาที่อยู่ในรถนะกุญแจวางตรงไหนก็ได้ตำแหน่งไหนก็ได้ในรถนะครับท่านสามารถสตาร์ทได้เลยนะครับต่อไปครับในเรื่องของระบบแอร์นะตัว ZP เนี่ยเราจะได้มาเป็นแอร์ออโต้ แอร์อัตโนมัตินี่แหละนะฮะคุณผู้ชมซึ่งแอร์ตัวนี้จะบอกอุณหภูมิเรานะครับเห็นไหมเนี่ยครับเราสามารถแบ่งอุณหภูมิ2ฝั่งไม่ให้เท่ากันได้ด้วยนะ นี่เห็นไหม 18.5 20.5 เห็นไหมฉะนั้นเวลาที่ท่านนั่งกันมา2คนน่ะก็ปรับเอาเลยใครอยากเย็นมากเย็นน้อยก็ปรับเอาเองได้เลยนะครับฉะนั้นแอร์2ช่องช้า2 <laughs> ลิ้นพันกัน2ช่องซ้าย ก็จะถูกควบคุมโดยฝั่งนี้2ช่องขวานะครับก็จะถูกควบคุมโดยฝั่งนี้แต่เราต้องกดให้คำว่าดูโอมันขึ้นก่อนถ้าสมมุติเราไม่กดให้คำว่าดูโอขึ้นปุ๊บ มันจะเท่ากันนะครับ ช่องเสียบ USB นะครับเสียบไฟตรงนี้ได้หมดนะคุณผู้ชม รุ่นนี้นะครับจะมีระบบช่วยลงเขาหรือลงทางลาดชันมาให้ นะครับมีระบบตรงนี้มาให้นะแล้วก็ถุงลมนิรภัยเนี่ยจะเป็น2ลูกหรือ1คู่หน้านะครับ ตกแต่งคอนโซลตรงคันเกียร์นะครับก็จะเป็นสีดำ Piano Black สลับกับสีบรอนซ์นะครับแล้วก็นี่ นะครับที่วางแขนนะครับก็จะเป็นวัสดุบุนุ่มเดินด้ายสีขาวมาให้เหมือนกันเนี่ยสบายนะครับเวลาเท้าลงไปนะ นี่ กล่องใส่ของก็ขนาดใหญ่นะครับมีที่วางแก้วน้ำตรงนี้ให้ นะครับเก๊ใส่ของนะก็ครบครันเลยบนล่างที่วางแก้วน้ำตรงนู้นก็เปิดออกมาได้นะครับ กระจกมองหลังนะครับรุ่นนี้นะครับสามารถที่จะตัดแสงได้แล้วนะคุณผู้ชม เห็นไหมตัดแสงได้นะแล้วก็ที่บังแดด นะครับ นี่มีไฟมาให้นะ ผมอะ จำคือต้องขอโทษจริงๆจำไม่ได้ แต่ผมมาคิดในใจว่าเหมือนตัว 2020อะมันจะมีไฟตรงกลางตรงนี้อีกเม็ดหนึ่งหรือเปล่า เดี๋ยวผมต้องหารถแล้วกลับไปดูนะแต่พอตัว 2022 เนี่ยตอนนี้มันเหลือแค่เม็ดนี้กับเม็ดนี้นะฮะแต่ถามว่าสว่างไหมสว่างเหมือนกัน นะฮะคุณผู้ชมซึ่งตัวนี้นะครับก็จะมีฟังก์ชันตัวนี้ให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับกล่องใส่แว่นตาไฟส่องแผนที่มีให้เรียบร้อยหมด นะครับแบบนี้เลยนะ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่หลายๆท่านน่ะให้ความสำคัญมากในปัจจุบันนะครับสำหรับรถอีซูซุตัว 2022 เวลาที่ท่านจะซื้อ 4 ประตูเนี่ยในเรื่องของแผงประตูผมอาจจะไม่พูดเพราะว่า 1 คือเขาดีไซน์ตกแต่งการเย็บหนังเนี่ยเหมือนด้านหน้าอยู่แล้วนะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่เราคำนึงถึงนะครับก็คือแอร์แถวหลัง นะครับรุ่นนี้จะมีแอร์แถวหลังมาให้นะคะแล้วก็มีช่องเสียบ USB แบบนี้มาให้นะครับส่วนที่วางขวดน้ำนะครับคุณผู้ชมแถวหลังเนี่ยก็ไม่แพ้แถวหน้านะ วางได้เหมือนกันนะครับขวดลิตรนะฉะนั้นเฉพาะแค่แผงประตูนี่วางไปเลย4ขวด4ลิตรนะครับ ที่วางแก้วน้ำตรงนี้ก็มีมาให้อีก นะครับฉะนั้นมีกี่จุดทุกท่านดูนะอันนี้2นะ2แผงประตูข้างหลังอีกรวมเป็น4แผงประตูข้างหน้า2ฝั่งรวมเป็น6นะครับตรงนู้นตรงนู้นนะครับรวมไปอีก1เป็น8แล้วก็นี่ ตรงนี้อีกทั้งหมด10จุดนะครับสำหรับที่วางแก้วน้ำขวดน้ำนะฮะคุณผู้ชมก็ถามว่าสำคัญไหม นะครับ ดีกว่าไม่มีครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเราอ่ะคือหลายๆท่านก็แวะร้านกาแฟนะถ่ายรูปก็ซื้อมาก็มีที่วางยังไงก็ดีกว่าอยู่แล้วแน่นอนนะครับส่วนที่ใส่พวก เครื่องมืออุปกรณ์ถอดล้ออะไรพวกนี้จะอยู่พนักพิงด้านหลังของตัวเบาะนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าข้างใต้ที่เราเคยงัดดูเนี่ย เขาก็ยังทำซ่องใส่ของมาให้นะแต่ถามว่ามีอะไรไหมไม่มีอะไรใส่มาให้นะครับจะมีแค่ช่องโล่งแต่ถ้าท่านอยากใส่กล่องเครื่องมือนะครับอะไรพวกนี้เพิ่มเติมก็สามารถใส่ได้เลยนะครับ ประมาณนี้สำหรับภายใน ZP นะคุณผู้ชมก็ถือว่าครบเครื่องแล้วกันนะ อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ ยังไม่ใช่ตัวท็อปสุดของรถเกียร์ออโต้นะ ถ้าท็อปสุดเกียร์ออโต้ต้องเป็นตัว M แต่ ZP เนี่ยจะท็อปสุดของเกียร์ธรรมดาในรถยนต์อีซูซุแล้วนะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับก็ทักมาสอบถามมาพูดคุยกันได้แล้วกันหรืออยากให้รีวิวอะไรสอนวิธีการใช้งานก็คอมเมนต์มานะฮะโอเคผมยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ